เมื่อพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีอีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ NFT ที่อาจกล่าวได้ว่าเป็นมิติใหม่ของวงการศิลปะ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 NFT ที่แพงที่สุดในโลก ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 Stay Free ชายที่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด สโนเดนเป็นอดีตนักวิเคราะห์ข่าวกรองของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ และเป็นอดีตลูกจ้างของ CIA โดยที่ในปี 2013 เขาได้ออกมาแฉเรื่องราวฉาวโฉ่ของรัฐบาลสหรัฐ จนเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นโรงขึ้นศาล จากนั้นในปี 2021 เขาก็ได้สร้าง NFT ของตัวเองขึ้นมา โดยการนำคำตัดสินของศาลทั้งหมดมาทำเป็นผลงานศิลปะที่มีรูปใบหน้าของตัวเอง และตั้งชื่อให้กับมันว่า Stay Free โดยผลงานชิ้นนี้ถูกขายไปในราคา 5,400,000 เหรียญสหรัฐ หรือ 181 ล้านบาท โดยรายได้ทั้งหมดนั้นก็ได้มอบให้แก่องค์กรการกุศล Freedom of the Press Foundation อันดับที่ 9 CryptoPunk หมายเลข 5217 CryptoPunk คือหนึ่งในคอลเลกชัน NFT ที่มีชื่อเสียงและมีราคาแพงเป็นอันดับต้นๆของโลก สร้างสรรค์ผลงานโดย Lava Lab เป็นผลงานศิลปะแบบพิกเซลที่ถูกสร้างขึ้นมา 10,000 ชิ้น โดยที่ไม่ซ้ำกันเลย อีกทั้งยังเป็นโปรเจกต์ NFT โปรเจกต์แรกๆบนบล็อกเชน Ethereum อีกด้วย โดย CryptoPunk หมายเลข 5217 มันก็ถูกขายไปในราคา 5,450,000 เหรียญสหรัฐ หรือ 182 ล้าน6แสนบาท โดยความพิเศษของชิ้นนี้ คือในภาพมีการใส่สร้อยคอทองคำและมีการสวมหมวกถักที่หาได้ยาก โดยภาพที่มีหมวกถักแบบนี้จะมีเพียง 119 ภาพจากทั้งหมด 10,000 ภาพ อันดับที่ 8 Ocean Front ผลงานที่มีชื่อว่า Ocean Front ถูกสร้างสรรค์โดยศิลปินชื่อดังอย่างนายไมค์วิงเคิลมัน หรือเป็นที่รู้จักกันในนามของ Beeple เขาโด่งดังจากการวิพากษ์วิจารณ์สังคมและการเมืองผ่านทางผลงานศิลปะของตัวเอง และเจ้าผลงานที่มีชื่อว่า Ocean Front นี้มันคือภาพโครงสร้างไม้ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรมีตู้คอนเทนเนอร์มีจานรับสัญญาณ มีต้นไม้และสิ่งต่างๆอีกมากมาย โดยมันถูกขายไปในราคา 6 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 201 ล้านบาท อันดับที่ 7 Crossroad จากข้อที่แล้วก็คงจะทราบกันแล้วว่าผลงานของ Beeple นั้นเป็นที่ต้องการของนักสะสม และพวกเขาก็ยินดีที่จะจ่ายมันด้วยราคาแพง และในข้อนี้ก็คือผลงานที่มีชื่อว่า Crossroad ที่เป็น NFT ในรูปแบบภาพเคลื่อนไหว โดยได้มีการเปิดขายบนแพลตฟอร์ม Nifty Gateway ในราคา 66,666.6 เหรียญสหรัฐ หรือ 2,330,000 บาท ซึ่งก็มีคนกดซื้อผลงานชิ้นนี้ไป จากนั้นในเวลาต่อมา คนที่ซื้อไปก็นำมาเปิดขายอีกครั้ง และสามารถขายได้ในราคา 6,600,000 เหรียญสหรัฐ หรือ 221 ล้าน1แสนบาท อันดับที่ 6 CryptoPunk หมายเลข 7804 ในข้อนี้เป็นผลงานในคอลเลกชัน CryptoPunk อีกเช่นเคยกับ CryptoPunk หมายเลข 7804 ซึ่งความพิเศษของชิ้นนี้อยู่ที่ความหายากของมัน เนื่องจากมันเป็นภาพเอเลี่ยนที่มีอยู่เพียง 9 ชิ้นจาก 10,000 ชิ้น จึงทำให้ในปี 2021 มันถูกขายไปในราคา 4,200 Ethereum หรือ 7,570,000 เหรียญสหรัฐ โดยคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 254 ล้านบาท อันดับที่ 5 CryptoPunk หมายเลข 3100 สำหรับ CryptoPunk หมายเลข 3100 นี้ก็คล้ายกับ CryptoPunk หมายเลข 7804 เนื่องจากมันเป็นหนึ่งใน 9 ภาพเอเลี่ยนเช่นเดียวกัน แตกต่างกันตรงที่ภาพนี้มีที่คาดหัวสีฟ้าขาว ซึ่งจะมีอยู่เพียงแค่ 419 ภาพเท่านั้น และภาพที่ว่านี้ก็ถูกขายไปในปี 2021 ด้วยราคา 4,200 Ethereum เช่นเดียวกัน คิดเป็นเงิน 7,570,000 เหรียญสหรัฐ หรือ 254 ล้านบาท อันดับที่ 4 CryptoPunk หมายเลข 7523 นี่คือผลงานจากโปรเจกต์ CryptoPunk ชิ้นสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้กับ CryptoPunk หมายเลข 7523 ที่มันเป็นหนึ่งใน 9 เอเลี่ยนเช่นเดียวกัน แต่ทว่าความพิเศษที่แตกต่างไปจากข้ออื่น ก็คือการที่มันใส่หมวก ใส่ต่างหูทองคำและมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยอีกด้วย โดยเริ่มแรกนั้นได้มีการวางขายในแพลตฟอร์ม OpenSea ก่อน จากนั้นก็ได้มีการโอนออกไปที่สถาบันโซเทอร์บี้ซึ่งเป็นบริษัทจัดงานประมูลชื่อดัง และมันก็สามารถทำราคาได้มากถึง 11,754,000 เหรียญสหรัฐ หรือ 394 ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเป็น NFT ที่แพงที่สุดในโปรเจกต์ CryptoPunk อันดับที่ 3 Human One ผลงานของ Beeple ชิ้นนี้ค่อนข้างเป็นผลงานที่พิเศษกว่าชิ้นไหนๆกับผลงานที่มีชื่อว่า Human One ซึ่งเป็น NFT ที่ไม่ได้อยู่บนโลกดิจิตอลเพียงอย่างเดียว เนื่องจากมันถูกทำเป็นวัตถุจริงด้วย มันมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีจอแสดงผลอยู่ 4 ด้าน มีความละเอียดรวมกันอยู่ที่ 16K และอวตารที่แสดงอยู่ข้างในนั้น มันก็มีขนาดเท่ากับคนจริงๆ และเจ้าผลงานของ Beeple ชิ้นนี้ก็ถูกขายไปในราคา 28 ล้าน9แสนเหรียญสหรัฐหรือ 968 ล้านบาท อันดับที่ 2 The First 5,000 Days นี่คือผลงาน NFT ที่มีราคาแพงที่สุดของ Beeple มันคือผลงานที่มีชื่อว่า The First 5,000 Days ซึ่งความพิเศษของผลงานชิ้นนี้เริ่มจากการที่ Beeple สร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นมาวันละ 1 ชิ้น ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2007 และทำเช่นนั้นเรื่อยมาจนครบ 5,000 วัน จากนั้นก็ได้มีการนำผลงาน 5,000 ชิ้นมารวมไว้เป็นชิ้นเดียว และถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบของ NFT โดยในเดือนมีนาคมปี 2021 ทางบริษัทคริสตี้ได้เป็นตัวแทนในการจัดงานประมูลผลงานชิ้นนี้ และมันก็ถูกขายไปในราคา 69 ล้าน4แสนเหรียญสหรัฐหรือ 2,325 ล้านบาท อันดับที่ 1 The Merge ผลงานชิ้นนี้เป็นของศิลปินปริศนาผู้ที่มีนามว่าแพ็คมันคือ NFT ในรูปแบบของ Fragmented Art เปิดขายครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี 2021 โดยความพิเศษของโปรเจกต์ The Merge นี้ คือการที่แต่ละชิ้นจะมีการระบุแมสเอาไว้ด้วย ซึ่งถ้าหากยิ่งมีแมสมากก็จะยิ่งได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโทเค็น ASH หรือการเข้าถึง NFT ของแพ็คได้ โดยชิ้นที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ ปัจจุบันมันคือ NFT ที่มีราคาแพงมากที่สุดในโลก ด้วยราคา 91 ล้าน8แสนเหรียญสหรัฐ หรือ 3,075 ล้านบาท และมันทำให้ศิลปินแพ็คเป็นศิลปินที่สามารถทำเงินได้มากที่สุดจากผลงานชิ้นเดียว